วันนี้เรามาตลาดน้อยนะคะ one day trip อันนี้อยู่ในซอยอะไรนะ
ซอยวานิช
ซอยวานิชแถวเจริญกรุง นี่เป็นร้านคั่วไก่นะครับ ซอสพริกไง
ซอสพริกตาหมาไม่ใช่ที่ราจา
เอาชิมดิอร่อยป่ะ
อืม
เผ็ดเหรอซีทำไม
ปลาหมึกสดมากเลยครับกรอบ
ไม่ได้ผัดเหรอ
<laughs> ปลอมมาก
สดนี่คืออะไรไม่ได้ผัดอย่างเงี้ยเหรอสุกมาเลยเหรอ
ไม่ได้บาดมาสด
ดิบๆมาเลยเหรอ
เพิ่งผัดมาสดๆ นี่ขนมปังนมสด
ๆอ่ะฮะ
กินกับสังขยา
กินกับสังขยาเหรอ นี่คนที่เคยมา ชื่อร้านอะไร
ที่ร้านว่า Green Bake
Green Break
เบเกอรี่อบสดใหม่ไร้ไขมันครับ
อ่ะ เอาเลย
อ๋อยังไม่บอกกูด้วย อ่ะขนมปังเมื่อกี้ซื้อมานะครับร้าน Green Bake แล้วก็มีซอสพิเศษที่แถมมากับร้านของ
ไม่ใช่
คั่วไก่
<laughs> อันนี้ เฮียมุกหรือเปลือกหอยเฮ้ยเฮียน่ากินว่ะ
อ่า เจ้มจนมากดูความเสียดายเนาะ
สีเดียวหมดเลยอ่ะ
สีเดียวกันเด้ไหนมึงต้องจิ้มซอสพริกปะล่ะเผื่อ
สีเดียวกันเลย
คือถ้าแบบว่าอยู่บ้านเนี่ยเลียแน่นอนอ่ะอีฝาเนี้ย
เปิดประสบการณ์
อืม อืม
เป็นไง อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยก็บอกอร่อย
หอมชา
เออร้านนี้นะครับ
หวานสว่าง
เอากล้วยหน่อยค่ะ
กี่ชุดดีจ้า
ชุดเดียวค่ะเอาแข็งหน่อยนะคะ
ได้จ้า
แยกน้ำจิ้ม
วันนี้แวะมาหรือเปล่าจ้า อ๋อพอดีวันนี้มันกำลังจะหมดอยู่ลองโทรหาไม่เป็นไรจ้า
นี่อันนี้กล้วยปิ้งเจ้าเด็ดนะคะ
จ้า สวัสดีค่ะ แยกน้ำหวานนะจ๊ะคนสวย
แยกค่ะ
จะเข้าได้เหรอวะ เข้าได้เหรอวะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ต้องเห็นรอยเพื่อนๆกูแน่เลย
ไม่เห็นหรอกเดี๋ยวแป๊บนึงขอถ่าย ซูมนี่ก่อน โอ้เป็นภูเขาเลย
ต้องใส่กระเป๋าไปนู่นใหม่ด้วย
อันนี้เป็นเสานะคะ แปลกๆ ไปร้านกาแฟแรกนะครับ
ครบแล้วเหรอ เข้าทางไหนอะข้างหลังเหรอ
ตอนมาแรกๆคนใหม่
คนพรึบเลย ช่วงนี้โควิดหรือเปล่า
เขามีร้านเมนูด้วย ไม่ทันแล้ว รู้งี้
ไม่ทันร้านแล้ว เรากินคั่วไก่แล้ว
ครึ่งนึงแล้วกันครับ
เดี๋ยวเราไปกินร้านต่อไป
ต่อไปจะไปดูคุณแนนกันนะครับว่าจะทานอะไรกัน
สองอย่างนะคะ240 บาทค่ะ มีคาปูชิโน่หวานน้อยนะคะ แล้วก็เป็น
ไป เดินดูรอบๆ
โซดา
เหรอ น่าจะเป็นฟาร์มไหม รัดกาจา ไอ้ยา อ๋อเขาหมาประกวดไง ไม่เป็นไรถอดไปเลยจบ ส่วนมากที่นี่จะออกแนวแบบ
จริง
วัฒนธรรมจีนนะคะ ทั้งย่านเลย สวยงาม โอ้ นี่เขาสอนดำน้ำด้วยตรงนี้
ห้ามยืนพิงบริเวณนี้
เดี๋ยวรอบันไดมันจะตกไหม
ก็มีเงาปะวะ
เงากูนี่แหละ
อ๋อ
ตื่นหมดปะ ไป ขึ้นมาข้างบนเลย ว้าว ขอโทษค่ะ อีกกล้วยไปไหนวะ
ไม่เห็นรูปที่มึงถ่ายให้กูดูเลยไง
นู่น
เรียงตรงวงกลมดิ
ลงไปอยู่นู่น
แป๊บนึง หัวโยก
มองมานี่มอง
3
อีเนเกือบตก
2 1
มันเป็นไอ้นี่ของนี่ก็เป็นแบบ
อันนี้ ถ่ายมุมนี้ให้หน่อย
ยังไงเดี๋ยวเราต่อจากเขาก็ได้ครับ
เขาถ่ายอะไรกันวะตรงนั้นอะ
มาเลยว่า
ถ่ายอะไรกันวะ อ้าว ให้กูงงกัน
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
เป็นมุมหน้าร้านนะ
อ้าวอะไรเนี่ย
หน้าร้านชั้นที่มีกระจกอะที่เขา
เอียงไปนิดนึงกลับมาหน่อย
หมามา ม่ามบายอร่อยไหมครับคุณกล้วย
หิวน้ำมากเลยเพื่อร้อนมาก ส่งรูปมาให้
กรึบ เดินไม่ดูเหตุดูตีเลยใส่แว่นตาหรือใส่หูฟังถามจริง
เป็นตา
กินไปเยี่ยวเหรอ มึงซื้อใส่ขวดดิ ถ้าไม่กินอ่ะ ถ่ายก่อน ถือจะเข้าแป๊บนึง ปวดเยี่ยว
ที่เนี่ยสุดยอดที่นี่
เอาเหรออันเอาก็ได้
ตัวเอกเลยนะ ตัวเอกเลยนะ มาก็หาตัวนี้ก่อนเลย เพื่อนเนี่ยจะไปก่อนแล้วตัวเนี้ย3 ชั่วโมงนะจะได้กิน
เอออ้าวไม่กินนะอ้าวไม่กิน
ไม่มีใครของที่นี่ก็มีไข่ค่ะ
อันนี้เรียกแถวไหนคะเนี่ย
ที่นี่80 ปีแล้วค่ะ
แถวนี้เรียกที่ไหนอะ
ถนนทรงวาดค่ะ
ถนนทรงวาด
ถนนทรงวาด80 ปีแล้วค่ะที่นี่
ไม่เทียบ
เองใหม่สดทุกวันค่ะ
ด้วย
เอาไปสองห่อดีแล้วเก็บไว้กินพรุ่งนี้แล้วก็เพิ่มบะหมี่ด้วยก็ได้ค่ะ
น้ำหน่อยแห้งครับแห้งอร่อย
เอาบะหมี่แห้งก็ได้
แห้งหนึ่ง แล้วหนึ่งนะคะ120ค่ะ
นี่ลูกชิ้นเป็นตอบเลยจ้า ปกติมีที่นั่งกินใช่ไหม
มีที่นั่งกินเต็มซอยเลย แต่ตอนนี้ให้ลูกค้าซื้อกลับก่อน เพื่อความปลอดภัย150 บาท30
พี่เขาให้ชิม ชิมเลย เป็นไง พี่บงไหมมั้ง
อร่อยดีมาก ดีมากพูดเลยเหมือนรสน้ำ
โอ้อร่อย อร่อย อร่อย เป็นไง
ปลาเส้นเส้นละ70 บาทค่ะ
อยากตั้งชิมดูอ๋อถ่ายวิดีโอ
อีบงโบกมือมา ลืมถ่ายไอ้เหี้ยแดกหมดแล้ว ตำรวจลง YouTube ได้ไหมคะ ได้เนาะ ไม่ได้ work from home
ปกตินะครับ
<laughs>